สวัสดีครับผมพ่อกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ ตอนนี้กำลังออกจากแม่สอดนะครับ ตากพัดลมหลายโอ้ยเป็นวัดพี่น้องเลย ออกมานะครับ บอดทาง เพื่อนก็จอดนอนทางเข้านะครับนี่ออกมาแล้วครับบอดกินบอดเที่ยว อยู่นอกๆเมืองนะครับหลายกว่า ที่ตรวจสอบน้ำหนักกว่า ห้าร้อยเมตรนะครับ แต่ผู้ค้าบ่ได้เข้ารถเป่าแล้วพี่น้องเลย เหลืออยู่หกโทษ ห้ามใช้ทางหลักว่าอ๋อก็ว่าสั้น บ่ใช้ทางหลักเสียหมนป่าบ่น้องพี่น้องเนาะ เออเออเออ บ่ตาสร้างนี่บ่มีประโยชน์อย่างเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีฮอดบ่อนสิให้จอดพักจอดเซาพี่น้องเอ้ย ครับตาช่างนะครับ ทางขวามือก็เป็นวิทยาลัย แม่สอดนะครับราชภัฏแม่สอด พอออกจากแม่สอดก็ดันเขาตลอดละพี่น้องเอ้ย แต่งเหลี่ยมแต่งลายใครรถเป่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปได้ไปได้เออ แดดแห้งพี่น้องเอ้ย เหงื่อออกแต่เศร้าโอ้ยตายตาย เพื่อจะได้ลงของพี่น้องเอ้ยทางเข้า คนละทางเลยครับ จี พี เอส ออกไปทางบ้านวังตะเคียนวัดวังตะเคียนครับ โทรก็บ่อยากรับโทรศัพท์เลยพี่น้องไอ้ลูกค้าก็ได้ ของสามสิบสี่กล่องโอ้ยังแม่นยาก เอ้ยเพิ่นให้แล่นหกสิบพี่น้องเลย ท้องฟ้าเพิ่งในกล้องในห้วยลายขีฟ้าคือน้าสาวเราเว้าน้าครูเว้าเนาะ จะได้เก็บเห็ดอีกแล้วเราว่าเห็ดขี้ฟ้าลายๆเป็นนั่นโอ้เห็ดละโงกเห็ดเพิ่งเห็ดเพาะเราว่าไปนะครับ เมียมาหาพาแซ่บเพิ่นนะครับฝาก ฝากเด้อพี่น้องเลย ฝากทั้งช่องเจ้าของทั้งของน้องเมียนำละพี่น้องเลย <laughs> นะครับ ออกมานี่ก็มีแต่เขาล้วนๆครับเออ รถบ่แห้งก็ค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นฮอดขึ้นถึงเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกหลานก็สิเปิดเทอมเปิดโรงเรียนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสู่ซนมนเอาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดลูกยังร่ำยังเรียนเนาะครับเออ สัมเขาให้เขาเรียนก็สัมให้อนาคตนะครับ จบมาแล้วแล้วแต่เขาจะหายากหากินพี่น้องเอ้ยเขาเลี้ยงปลาเขาพุ่มก็โอเคละนะครับ เขาด่านนะครับอ้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว นี่อย่างทางปิกอัพโอ้ยพี่น้องเลยเบิ่งเอาเด้อพุ่นนะ อยู่ด้านนะครับนี่ วอลโว่นะครับเอ้ยสแกนเนียนะครับปีนเผาตู้กระจก เอ้าตัวรถปิกอัพไปทางไหนฮะนี่ โอ้อยู่นี่ครับเป็นซากเป็นซากพี่น้องเอ้ยโอ้ยจังไดเนาะจังไดเนาะ อยู่ด้านความมั่นคงนะครับด่านทหารเพิ่น ลงมาเมื่อคืนวะนี่ยามมือเศร้า โอ้ลงขัก อยู่ด้านเที่ยวก้อนก็อยู่นี่เนาะพี่น้องรถไอ้ พ่วงนะครับมากันล่ำด้านทหารแต่ก้อนลาดมันยาวได้พี่น้องเอ้ย มือนี่บ่ยาวแล้วครับโอ้ยปิกอัพเนาะพี่น้องเด้อ ปลอดภัยบ่เนาะคนขับเนาะเพราะว่าตัวรถตัวยัง เหลือแต่คันซีกับล้อนะครับเครื่องพวกหลังคาออกเบิดขับตู้คอนเทนเนอร์พร้อม รถต่างถิ่นแล้วเข้ามาส่งสินค้าโอ้ยน้องพี่น้องเนาะ โอ้แจ๋วขนาดเลยพี่น้องยอดสอนเลยครับ ถือว่าข้าราชการกูทำอะไรก็ไม่ผิดโอ้ตายแล้วนะครับ รถนิสสันนาวร่านะครับขับยอดสอนเซ้ย เงินไหล อยู่ด้านทหารนะครับก่อนออกจากแม่สอดมาออกออกมาพอดีนะครับด่านแรกเลย เนาะขาได้ขึ้นเกียร์สามรถเป้าก็ได้โอ้ยข้าจะว่าวหลายอ่ามึงเอ้ยบัวเบิ่งโนนเลยเนาะ บ่ได้กดวิดีโอบอกว่าเมื่อกี้นี่โอ้ตายแล้ว ตายตายพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อพี่น้องเอ้ยลงไปแง่งๆเนี่ยครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับอยู่ข้างล่างบนด่านทหารพอดีนะครับ